สวัสดีครับ แม้ว่าพวกเราจะทราบกันดีนะครับว่าภาคชนบทและภาคเกษตรของไทยนั้นเติบโตช้ากว่าภาคอื่นๆได้รับโอกาสในการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคมน้อยกว่าภาคอื่นๆและที่ผ่านมาหลายสิบปีรัฐบาลก็มีแนวนโยบาย ในการที่จะพยายามแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรแต่แนวนโยบายเหล่านั้นมักจะจบลงด้วยผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามคาด มีหลายรัฐบาลทำการพักชำระหนี้แต่เมื่อหมดระยะเวลาการพักชำระหนี้หนี้สินของพี่น้องเกษตรกรก็ยังคงเหมือนเดิมหรือเพิ่มขึ้น หลายรัฐบาลมีการประกันราคาสินค้าเกษตรแต่ปรากฏว่าเม็ดเงินเป็นแสนล้านบาทที่ได้ลงไปนั้น 60% อยู่ที่เกษตรกรเพียง 20% ที่เป็นรายใหญ่ที่สุดในขณะที่เกษตรกรที่จนที่สุดได้รับผลประโยชน์จากโครงการเหล่านั้นไม่ถึง 5% ซ้ำร้ายยิ่งไปกว่านั้นเมื่อโครงการเหล่านั้นจบลงราคาสินค้าเกษตรก็กลับตกต่ำเหมือนเดิม หลายรัฐบาลมีการพูดถึงเรื่องที่ดินทำกินประเทศไทยของเรามีการปฏิรูปที่ดินทำกิน มีการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรมเกือบครบ 50 ปีแล้วเกษตรกรได้ไปทำกินในที่ดินที่เรียกว่าสปก. 2-3 เจเนเรชั่นแล้วแต่เกษตรกรเหล่านั้นก็ยังไม่มีความมั่นคงในที่ดินเช่นเดิม ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้เราไม่สามารถแก้ไข ปัญหาของพี่น้องเกษตรกรได้เพราะเราไม่ได้มองลึกลงไปถึงรากของปัญหาหรือมายาคติที่ซ่อนอยู่ ในความคิดของพวกเราในการกำหนดนโยบายที่ผ่านมา เราหวังว่าจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมี อยู่คู่กับเมืองไทยเราหวังให้ชนบทอยู่คู่กับเมืองไทย แต่เราไม่เคยมีสวัสดิการสำหรับชนบทและสำหรับเกษตรกร เราหวังให้ชนบทอยู่คู่กับเมืองไทย เราหวังให้เกษตรกรอยู่คู่กับเมืองไทยแต่เกษตรกรและชนในพื้นที่ชนบทจำนวนมากไม่มีความมั่นคงในที่ดิน นั่นคือความลักลั่นทางความคิด เราหวังจะให้เกษตรกรและภาคชนบท เพิ่มผลผลิต เพิ่มมูลค่าต่อยอดการลงทุนแต่ที่ดินของเขาที่มีอยู่เอกสารสิทธิ์สปก. 40 ล้านไร่ไม่สามารถไปค้ำประกันเงินลงทุนได้ไม่สามารถไปขอกู้เงินได้ ไม่สามารถที่จะลงทุนในโรงงานใช้ลงทุนในโรงงานแปรรูปในการทำฟาร์มสเตย์หรือในกิจการอื่นๆนอกภาคการเกษตรได้ นั่นคือสิ่งที่เรากำลังหวังแต่เราไม่เคยให้ทางเลือกเราอยากให้ชนบทไทยก้าวหน้าแต่พี่น้องเกษตรกรในชนบทไม่เคยมีสวัสดิการไม่มีความมั่นคงในที่ดินไม่มีแนวทางที่จะ มีการปลดล็อกหนี้สินของตนเอง เราไม่มีกลไกในการรักษาระดับราคาระดับเสถียรภาพของราคาสินค้าเกษตรได้อย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้มันนำมาสู่ปัญหาที่เรื้อรังมาจนกระทั่งปัจจุบัน พรรคก้าวไกลเห็นว่าสิ่งที่เราต้องทำคือการเติมทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรต้องได้รับสวัสดิการ ต้องได้รับความมั่นคงในที่ดิน ต้องสามารถปลดหนี้สินของตนเองได้ และสามารถที่จะเลือกเส้นทางในชีวิตของตนเองได้ เส้นทางที่ว่านั้นอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนจากพืชไร่ไปเป็นไม้ยืนต้นที่มีมูลค่าสูง เส้นทางที่ว่านั้นอาจจะเติมจากการเกษตรไปสู่การลงทุนไปสู่การท่องเที่ยว และหนึ่งในสิ่งที่พวกเราไม่ค่อยอยากจะพูดกัน เส้นทางที่ว่านั้นคือการพักหรือการออกจากภาคเกษตร มันแปลกอะไรครับ ผมเป็นข้าราชการก่อนที่จะลาออกมา เมื่อผมครบอายุ 60 ผมก็ออกจากราชการ ผมออกได้เพราะผมมีบำนาญ ผมมีเงินเก็บ ผมมีทางเลือก แต่พี่น้องเกษตรกรจำนวนมาก พี่น้องเกษตรกรที่มีอายุมากกว่า 70 ปี จำนวน 400,000 คน ไม่สามารถออกจากภาคเกษตรได้ เพราะเขายังมีหนี้สินอยู่ เขายังอยู่ในวงจรหนี้สินอยู่ พวกเรากังวลว่าถ้าเราให้ความมั่นคงในที่ดิน ถ้าที่ดินที่เขาถือครองสามารถขายได้ เขาจะออกจากการเกษตร แต่เราไม่เคยกังวล ที่จะให้เขาอยู่ในภาคเกษตรต่อไป โดยไม่มีคำตอบให้กับเขา ว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างไร ในขณะที่พวกเราวางแผนหลังเกษียณว่าเราจะไปเที่ยวไหน ว่าเราจะมีเงินลงทุนอย่างไร เขากำลังต้องวางแผนว่าหนี้เหล่านี้จะจบลงในชีวิตเขาได้อย่างไร นี่คือมายาคติที่ซ้อนทับพี่น้องเกษตรกร มายาคติที่ซ้อนทับพี่น้องในชนบท พรรคก้าวไกลยืนยันนะครับ ว่าเราต้องหยุดกักขังชนบทไทยไว้ในมายาคติของเรา ผมขออนุญาตย้ำอีกที เราต้องหยุดกักขัง ชนบทไทยไว้ในมายาคติของเรา เราต้องเปิดทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกร พี่น้องในชนบท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำกิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปลดล็อกหนี้สิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแปรรูปนะครับ หรือการตลาดต่างๆ พรรคก้าวไกลเราพร้อมแล้วครับ ที่จะเสนอสวัสดิการทั่วหน้า เกษตรกรที่ทำงานมาทั้งชีวิต เมื่อสูงอายุจะต้องได้รับเบี้ยยังชีพ 3,000 บาทต่อคนต่อเดือน หากเจ็บป่วยติดบ้านติดเตียง ต้องมีคนดูแลรักษาเขา แม่ที่เป็นเกษตรกรเมื่อมีลูกจะต้องมีรายได้ที่คุณแม่จะใช้ในการเลี้ยงดูลูก 5,000 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 6 เดือน ลูกที่เกิดมาในครอบครัวเกษตรกรต้องได้รับสวัสดิการ 1,200 บาทต่อเดือน ที่ดินครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องปลดล็อกให้เกษตรกรมีความมั่นคงในที่ดินทำกิน พรรคก้าวไกลเราพร้อมครับที่จะตั้งกองทุนในการพิสูจน์สิทธิ์และรับรองสิทธิในที่ดินทำกิน พี่น้องเกษตรกรที่อยู่มาก่อนที่รัฐจะประกาศทับที่จะต้องได้รับโฉนด หน่วยราชการที่ไม่ได้ใช้ที่ดินอย่างที่ควรจะเป็นต้องคืนที่ดินเหล่านั้นให้กับพี่น้องเกษตรกร ที่ดิน 10 ล้านไร่ต้องตกอยู่ในมือของผู้ที่ไถคลาด ผู้ที่ใช้ประโยชน์ ต้องมีความมั่นคงในการถือครองที่ดิน ที่ดินสปก. 40 ล้านไร่ พร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนเป็นโฉนด ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เลือกเส้นทางต่อยอดชีวิตของเขา ชนบทได้มีพลวัตในการที่จะก้าวไปข้างหน้า แน่นอนหลายท่านเป็นห่วงว่านี่คือช่องทางที่นายทุนจะเข้ามาหรือไม่ เรามีมาตรการ 4 ข้อครับ 1. นะครับ ท่านต้องเป็นผู้ใช้ประโยชน์จริง ไม่ต่ำกว่า 10 ปี 2. ท่านจะต้องมีทรัพย์สินไม่เกิน 10 ล้านบาท 3. ท่านจะต้องได้รับสิทธิ์ไม่เกิน 50 ไร่ และ 4 ก็คือว่าท่านจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงการถือครองที่ดินนั้นในระยะเวลา 10 ปี เราเชื่อว่าการดูแลแบบนี้จะทำให้เราสามารถให้ความมั่นคงโดยที่หลุดกับพี่น้องเกษตรกรโดยที่เราหลุดพ้นจากมายาคติได้ ไม่เพียงแค่นั้นครับ เราพร้อมที่จะปลดหนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกร เริ่มต้นจากเกษตรกรผู้สูงอายุ เราพร้อมที่จะลดหนี้ลงครึ่งหนึ่งสำหรับเกษตรกรที่อายุ 70 ปีขึ้นไป สิ่งนี้วงการธุรกิจเรียกกันว่าแฮร์คัต เราพร้อมที่จะเช่าที่ดินของพี่น้องเกษตรกรเพื่อปลูกป่าแล้วมาชำระหนี้ สิ่งนี้ในวงการธุรกิจเรียกว่า asset management เราพร้อมที่จะไปลงทุนในโซลาร์เซลล์เพื่อให้พี่น้องได้มีรายได้ สิ่งนี้วงการธุรกิจและชนชั้นกลางเรียกมันว่า passive income เราคุ้นเคยกับทางเลือกเหล่านี้ดี แต่ทางเลือกเหล่านี้ไม่เคยมีอยู่ในชนบทไทย ไม่เคยมีอยู่ในมือของพี่น้องเกษตรกร เราพร้อมจะสนับสนุนการรับรองมาตรฐานไม่ว่าจะเป็น GAP เกษตรอินทรีย์ GMP อย.โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อให้พี่น้องได้สามารถขายผลผลิตที่มีมาตรฐานสู่ ตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศเราพร้อมสนับสนุนการแปรรูปทั้งสุราก้าวหน้าทั้งโรงเชือดชำแหละเนื้อที่ได้รับมาตรฐานนะครับการทำเรื่องสมุนไพรนะครับเพื่อที่จะสามารถส่งออกไปจำหน่ายได้ยัง ตลาดต่อไปนะครับเราไม่พร้อมที่จะเก็บสินค้าเกษตรไว้ในโกดังแล้วให้มูลค่าด้อยลงแต่เราพร้อมที่จะสนับสนุนที่จะแปรรูปสินค้าเกษตรไปอยู่ในขวดไปอยู่ในกระป๋องไปอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ล่าสุดผมเพิ่งกลับมาจากจังหวัดแพร่นะครับผมดีใจมากพี่น้องที่จังหวัดแพร่บอกว่า เขาเตรียมแล้ว กล้วยฟักทองส้มถั่วเหลืองของเขาจะแปรรูปโดยได้รับมาตรฐานเพื่อเอามาให้กับโครงการกองทุนดูแลผู้ป่วยติดเตียงเป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยติดเตียงและอาหารสำหรับเด็กในโรงเรียนสิ่งนี้คือสิ่งที่เราพร้อมจะสร้างตลาดท้องถิ่นให้กับพี่น้องในชนบทของเรา โดยสรุปครับพรรคก้าวไกลเราพร้อมที่จะหยุดการแช่แข็งภาคเกษตรหยุดการแช่แข็งภาคชนบทไทยไว้เพียงเท่านี้เราพร้อมแล้วที่จะพาชนบทไทยไปข้างหน้าด้วยทางเลือกต่างๆที่ผมได้กล่าวมา กาก้าวไกลชนบทไทยไม่เหมือนเดิมขอบคุณครับ